ในค่ำคืนของวันที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพันสิบสอง โลกต้องตกตะลึงกับโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อเรือสำราญหรูหราขนาดยักษ์ Costa Concordia เกิดอับปางลงใกล้ชายฝั่งเกาะจิลิโอ กีโอ ประเทศอิตาลีท่ามกลางความมืดมิดและความโกลาหล เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นหนึ่งในอุบัติเหตุทางทะเลที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ ขีดขีดขีด เรือหรูที่กลายเป็นซากกลางทะเล Costa Concordia เป็นเรือสำราญขนาดใหญ่ในเครือคอสตาโครไซเออร์บริษัทเดินเรือในเครือคานิวาลคอร์ปอเรชั่นตัวเรือมีความยาวกว่า สองร้อยเก้าสิบ เมตร รองรับผู้โดยสารได้มากกว่า สี่พัน คนมาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกระดับ ห้า ดาว ทั้งห้องอาหารโรงละครสระว่ายน้ำและฟิตเนสครบครันแต่ในคืนแห่งโชคร้ายเรือหรูนี้กลับกลายเป็นหลุมศพของผู้คนหลายสิบชีวิต ขีดขีดขีด ความผิดพลาดที่ไม่ควรเกิดขึ้น ในคืนเกิดเหตุกัปตันเรือฟรานเชสโก ซอเคติโน ฟรานสโก เชติโน ตัดสินใจแล่นเรือเข้าใกล้ชายฝั่งมากเกินไปเพื่อแสดงความเคารพต่อชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดจากเส้นทางปกติ และด้วยความประมาทนี้ตัวเรือจึงชนเข้ากับแนวหินใต้น้ำจนเกิดรูรั่วขนาดใหญ่ น้ำทะลักเข้าสู่ท้องเรืออย่างรวดเร็ว ทำให้เรือเอียงและสูญเสียการควบคุม ขีดขีดขีด การอพยพที่วุ่นวายและล่าช้า แม้ว่าเหตุการณ์จะเริ่มตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที แต่กัปตันกลับไม่สั่งอพยพผู้โดยสารในทันที ความล่าช้านี้ทำให้เกิดความโกลาหล และยิ่งเพิ่มความเสี่ยงแก่ชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือ บางคนกระโดดลงทะเลด้วยความกลัว ในขณะที่ระบบเตือนภัยทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ ในที่สุดมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สามสิบสอง ราย และบาดเจ็บอีกหลายร้อยคน ขีดขีดขีด กัปตันผู้ถูกประณาม ฟรานเชสโก ซอเคติโนกลายเป็นเป้าหมายของความโกรธแค้นจากสาธารณชน หลังจากพบว่าเขาทิ้งเรือก่อนผู้โดยสารจำนวนมาก และไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้นำในช่วงวิกฤต ศาลอิตาลีตัดสินให้เขารับโทษจำคุก สิบหก ปีในข้อหาฆ่าคนโดยประมาทและละทิ้งหน้าที่ ขีดขีดขีด ปฏิบัติการกู้เรือสุดท้าทาย การกู้เรือ Costa Concordia ถือเป็นหนึ่งในปฏิบัติการทางวิศวกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตัวเรือถูกยึดให้อยู่กับที่ในช่วงหลายเดือนก่อนที่จะใช้ระบบ ปาบักกลิ้ง หรือการหมุนเรือกลับมาตั้งตรงจากนั้นจึงลากไปยังท่าเรือเพื่อตัดแยกและรีไซเคิล ปฏิบัติการนี้ใช้เวลานานถึง สอง ปีเต็มและใช้งบประมาณกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ขีดขีดขีด บทเรียนที่โลกไม่ควรลืม เหตุการณ์ของ Costa Concordia เป็นบทเรียนสำคัญในวงการเดินเรือเกี่ยวกับความประมาท ความล่าช้าในการตัดสินใจและการขาดภาวะผู้นำในยามวิกฤตหลายประเทศได้ปรับปรุงมาตรการความปลอดภัยบนเรือสำราญหลังเหตุการณ์นี้ รวมถึงการฝึกซ้อมอพยพผู้โดยสารที่เข้มงวดขึ้น ขีดขีดขีด จากเรือหรูสู่สัญลักษณ์ของความล้มเหลว Costa Concordia เคยเป็นเรือสำราญหรูหราที่เต็มไปด้วยความหวังและความสุขของผู้โดยสารนับพัน แต่ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงมันกลับกลายเป็นซากเรือที่สื่อทั่วโลกจับตามอง และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความผิดพลาดอันร้ายแรงจากความประมาทของมนุษย์ ขีดขีดขีด บทสรุปของโศกนาฏกรรม แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานกว่าทศวรรษ แต่ชื่อของ Costa Concordia ยังคงถูกพูดถึงในฐานะเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้น และเป็นเครื่องเตือนใจว่าความประมาทเพียงเล็กน้อยสามารถนำไปสู่หายนะอันยิ่งใหญ่ได้อย่างไร ทุกชีวิตมีค่าและผู้นำย่อมต้องแบกรับความรับผิดชอบสูงสุดในยามที่ทุกอย่างพังทลาย